ครับ สำหรับวันนี้ก็ได้มากราบนมัสการนะครับ ที่วัดป่าโคกสูงแห่งนี้ครับ จะพามาชมพระประติมากรที่สวยงาม ครับ สำหรับวันนี้ก็มากราบพระครับ ไหว้พระที่วัดป่าบ้านโคกสูงนะครับ เป็นพระประจำวันที่สวยงามมาก คงปั้นไว้หลายปีแล้ว แต่ก่อนก็เคยมาร่วมสร้างร่วมปั้นกับท่านที่นี่นะครับ ปั้นด้วยมือนะครับ ไม่มีพิมพ์นะครับ สมัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านมาอยู่ครั้งหนึ่ง อาจารย์เอื้อยนะครับ อาจารย์เอื้อย แล้วก็พร้อมช่างมาปั้น สำหรับวัดป่าเหล่าบุญทองก็อาจารย์อาจนะครับ หลวงปู่อาจ ทุกท่านก็ได้ทำเสร็จสิ้น แล้วก็ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับ เป็นพระประจำวัน สวยงามครับ วันนี้มาขอพรก่อนปีใหม่ จากพระประจำวัน ตั้งแต่วันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์แล้วครับ สวยงามครับ เป็นพระประจำวันอังคาร เดินรอบชมบรรยากาศครับ หลวงปู่หลวงตาท่านก็ทำความสะอาดดีนะครับ กำลังปลูกดอกไม้ ก่อนที่จะเข้าไปกราบลานพระประจำวัน ไปอีกมุมนี้ครับ วันนี้พามาเยี่ยมชมวัดป่าบ้านโคกสูงนะครับ มาเยี่ยมชมวัดป่าบ้านโคกสูงกัน มาขอพร เป็นสามองค์เรียงกัน มีย่าธรณี พระแม่ธรณี พระศรีวลี และองค์พระพุทธเจ้า ก่อนเดินทางเข้าไปขอพรจากพระประจำวันครับ วันนี้พามาชมขอพรกับพระ ไหว้พระก่อนปีใหม่ครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยกัน บารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า คุ้มครองทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญทั้งครอบครัวครับ ขอบคุณ สวัสดี